พี่น้องเฮ็ดที่สาวอยู่ใดมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ดอกว่าใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวอยู่ก็ได้หลายเติบเด้อค่ะ
ดอกเห็ดผึ้งเด้อจ้า
พี่น้องนี่น่ะ
อืมพี่น้องเอ้
ได้เฮ็ดหลายค่ะ
ยมาดึงมาเบิ่งเห็ดนำกัน
ยาไล่ก็
เห็ดผึ้ง
มาซอยตัดตีนเฮ็ดเด้อค่ะให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ให้สาวยุไปเก็บ ก็เลยมาเบิ่งหลานสะใภ้เนี่ย
<laughs>
สาวยุเนี่ย
มาเด้อค่ะ
มามาเบิ่งเขาสะออนเห็ด เขาหลายหลายคักหลายแน่
มืออื่นค่อยไปยาส่วนยาไปมืออื่นไป
ดอกใหญ่ๆจุปุจิปิอยู่พี่พี่
นี่ คักเนาะ
เป็นตากินแล้วให้
อืม
<laughs> มาเด้อ
ยาสุดยอด ถ้าบ้าน ถ้าบ้านเนาะเต็มกระตา
สะอ่อนค่ะ
ยาเฮ็ดน้ำผึ้งมันเคยออกมันออกบ่ต้องเคลียร์น่ะเพิ่งเดินเลยเด้
ได้เอาแว่นตามาไว้
ไปเลยเด้
โอ้โห
พี่น้องมาเด้อค่ะมาตัดตีนเห็ดกระสาวอยู่เด้อค่ะ
ว้าว
สาวอยู่ให้เบิ่งเด้อค่ะบ่ล่ะกล้องอีหยังนี่ค่ะ <laughs> สาวอยู่หมานคักหมานในวันนี้ค่ะ อืม
เห็ดงอกแต่เห็ดผึ่งเห็ดใหญ่ยังบ่ทันงอก
กำลังออกเด้อค่ะเห็ดน้ำผึ้งค่ะเก็บวันแรกเด้อค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวเห็ดมันก็ออกทานเห็ดแดง วันนี้ก็ เมื่อก็เห็ดปวกเนาะ
เราก็ไม่เป็น
โอ้พี่น้องวันนี้เก็บเห็ดม้วนม้วนเด้อจ้า ของอีสานโคราชหากินวันนี้มานค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อกดติดตามช่องใหม่ค่ะช่องน้อยๆสาวยูค่ะ
สาวยุเก็บเห็ด
อืมยามันออกคักอีหลี โลนึงกับบ่แพ้ ที่เย็นก็สั่งให้กัน ไปให้ลูกสาวเนี่ยเฮ็ดอันแซ่บเด้อกำลังออก พี่น้องนี่น่ะ นี่แต่ปุตุปีแล้วค่ะ
กองเจนตื่น
สินอน คือนี่สาวอยู่นอนบ่หลับไปเด้อค่ะพี่น้อง
กองเจน
<laughs> หูว่ากับตีนึง นอนบ่หลับจะเป็นอีหยัง
อยากเก็บเห็ดหลาย
เออเรื่องเว้าเรื่องนี้ เดี๋ยวไปคบกันมา หาเฮ็ดทาน อื่นมาให้แล้วว่าจะเบิ่ง ว่าสองสามมื้อเนาะ ยามาอื่นไปยาได้เลยแหละไปกับยาก่อนยา
ไม่เป็นไรไปพ่อแกง
ยานายลอยก็ยังบ่ได้เข้าเลยเออนายลอยเคยเก็บประกัน
อืม
ค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดค่ะพี่น้อง
กำลังกินจุ่มหน่อยจุ่มใหญ่
<laughs> สาวอยู่ก็กินบ่หมดดอกค่ะพี่น้อง <coughs> มาเด้
รอบบ่ายมันไปบ่
อ บ่ไปหน้าจังหน่อย
ปกติมันเกิดกับกอหญ้าแฝก
มันบ่เกิดหญ้าเฟกเกิดหลายๆหญ้าเกิดในกอไผ่เป็นเดินเลยแหละ
อืม กอกอพริกกอพริก
เหลือง อุ๊บ เออเหลืองเป็นคือเห็ดทานเลยน่ะแหละหญ้าเคยเก็บข้อยเก็บสามเทื่อแล้วเฮ็ดอันนี้บ่นี่เก็บสามเทื่อแล้วก็ไปกบนี่รอบนี้พี่กบบ่ได้เก็บนำนี่มันดอกบ่ทันใหญ่ซื้อลองดอกใหญ่มื้ออื่นว่ะ
ดอกกำลังตูมโอ้ยคันมื้ออื่นเขาเก็บเบิดจากเขาเนี่ยเนาะ
มื้ออื่นเก็บมาจากเขาก็เขาก็หูกันเนาะเขาก็เอาเอา <laughs> บ่ทันได้ไปเก็บยายนั่นเต็มตาแล้วเขาจะเก็บปลานี่นะ
อืม
โอ้ว่ะ เจ้าผู้รู้ว่างี้ เอาเนาะเพิ่นว่าเอา พี่น้องนี่ค่ะเฮ็ดอันนี้ก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องน้ำผึ้งเอ้ยน้ำผึ้งน้อยบ่ยา
น้ำผึ้งน้อย
น้ำผึ้งน้อยค่ะสุดยอดค่ะถ้าได้แกง
น้ำผึ้งเหลืองน้ำผึ้งใหญ่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปยัง
ไปทายข้างหน้าทง
เราไม่ได้ถ่ายแล้ว มาถ่าย
บ่เว้าบ่เว้าคือบ่ว่าง
กับเบิ่งนี่เว้าเข้าไปนี่วะให้เขาเบิ่งนี่วะ สุดยอดพี่น้องเอ้ยจุ่มตุ่ม ออเดอร์สั่งหลายค่ะวันนี้ น้ำผึ้งหน่อย
โอ้ยเอ็นก็เห็นก็จะดีใจคัก
มันอยู่ตัววันนี้บ่แม่นนี่ โทรข้อหามันวะเดี๋ยวถ่ายคลิปกัน โอ้พี่น้อง สิตัดเมื่อง่ายบ่ค่ะนี่นะ
ถามก่อนว่าจะเอาจากบาท เอาเบิดแม่เอาเบิด
เงินโอนเข้าบัญชีข่อยเลยเอาหมด <laughs> กินหมดนี้หลายผุดว่าเดี๋ยวแม่ก็หาให้ดอก
แต่แม่สิมีเวลาไปไปหา
เมียไม่มีเวลาดอกเดี๋ยวเออ
มื้ออื่นก็สิหว่านกล้าเฮ็ดจั่งใดบุ
ไปวานกาไว้ซะ จะได้ดำหน้า พี่น้องเอ้ย มาสะออนเฮ็ดกระสาวอยู่เด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้สาวอยู่กับมาเลาะเบิ่งเฮ็ดเด้อค่ะ ฝนก็ตกหลายมื้อเด้อค่ะ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดออกเด้อค่ะ สาวอยู่ก็เลยมาเลาะเบิ่งค่ะ จักสิได้บ่ค่ะมื้อนี้สาวอยู่กับบ่ทันมาหาเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นนำกันเนาะว่าสิหมานบ่ค่ะมื้อนี้ป้าค่ะ นี่ก็คือปลาเฮ็ดเด้อค่ะ ที่สาวอยู่มาหามื้อนี้เด้อค่ะ เขาอยู่ลักษณะแบบนี้แหละเฮ็ดอะค่ะส่งหกหกนิดนึงค่ะ ค่ะ พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าสิหมานบ่มื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง เขาอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ ค่ะ ดอกแรกแหกหมานเด้อวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้สาวอยู่ยังไม่ได้หาใบตอง ร่องกับตาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดอกที่สองค่ะ เป็นเห็ดผึ่งเด้อค่ะกำลังออกค่ะพี่น้อง ค่ะ สาวอยู่หาใบตองห้องกับตาก่อนเด้อค่ะ อยู่แบบนี้แหละค่ะ ตั้งขากล่องบ่ได้เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยตัด หาเห็ดมาทิ้งในป่าเห็ดเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องอยู่แบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ล้างออกเด้อค่ะ หลายๆดอกเลยเด้อค่ะมันนี้ พี่น้อง โอ้ยมันนี่ ดอกงามเนาะค่ะ ดอกกำลังพ่อแข็งเลยค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ เปิดตากันเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะตั้งขากล่องบ่ได้ค่ะ มันเกิด เดี๋ยวค่อยตัดทิ้งเนาะค่ะ เนาะค่ะ อ๋อ งามๆเลยค่ะพี่น้องนี่น่ะ เขาอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะนี่นะ ตั้งขากล่องบ่ได้เด้อค่ะ อ๋อพี่น้อง กำลังงามๆเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง ตั้งขากล่องบ่ได้มันเกิดอยู่ในป่าเพชรเด้อค่ะ พี่น้อง พี่น้องเขาอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ ดอกงามเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ พี่น้อง โอ้ งามแล้วค่ะ กำลังพอแกงเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง ดอกน้อยหน่อยค่ะ อยู่ในอุ้มใหม่แบบนี้เด้อค่ะพี่น้องที่สาวอยู่ตั้งขากองบ่ได้ค่ะ กำลังออกเนาะมันนี่ดอกงามๆเลยค่ะ กำลังพอกินเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่ กำลังเป็นนมค่ะ โอ้งามจริงๆค่ะวันนี้ นี่นะคะก็อยู่ลักษณะแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ดอกงามอีหลีค่ะ หมานๆเด้อวันนี้ ค่ะ เป็นกำลังใจสาวอยู่น้ำเด้อค่ะ โอ้ดูขาเขาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะอยู่แบบนี้นะพี่น้อง โอ้ ดอกประทันไงเนาะกำลังออกค่ะ อยู่ลักษณะแบบนี้เด้อในอุ้มแฝกค่ะ งามงามอันนี้ค่ะดอกกำลังพอกินแล้วค่ะ ดอกงามเนาะดอกงามจริง นี่ค่ะอุ้มใหม่เนาะ กำลังออก วันนี้เด้อค่ะ บนขาค่ะพี่น้อง โอ้ สวยๆเนาะวันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ดูน้ำกันนี่เด้อค่ะว่าสิมานี่บ่ค่ะนี่ค่ะสาวอยู่ได้เฮ็ดผึ่ง นี่นะของเสียบเด้อค่ะแกงเนาะหวานเจ็บเลยค่ะ ดอกกำลังพอแกงเลย โอ้คน ดูว่า เขาถึกฝนด้วยค่ะโอ้งามงามงาม เด้อเก็บเห็ดกับสาวอยู่เด้อค่ะเห็ดน้ำผึ้งหวาน น้ำผึ้งอันนี้นะคะ แซ่บเห็ดน้ำผึ้งอันนี้แซ่บของแซ่บค่ะ โอ้ ล้างออกดอกงามเนาะ ดอกงาม คู่หนึ่งเลยค่ะ กำลังออกพี่น้อง เห็ดเผิงตัวนี้แหละค่ะมันแสบค่ะ อยู่ในอุ้มใหม่ค่ะ อยู่แบบนี้เด้อค่ะในอุ้มใหม่ ค่ะ งามเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเก็บนักกันเด้อค่ะข้าสาวอยู่เด้อค่ะมาเด้อค่ะ ตายกำลัง หน่อยเนาะค่ะแต่ดอกใหญ่ๆนี่ ค่ะ โอ้สาวอยู่มานเฮ็ดเด้อค่ะวันนี้ ดอกงามๆค่ะ พี่น้องออกหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กำลังจุ่มๆเด้อค่ะพี่น้อง ตะลุ่นนี่เขากำลังออกมานี่เด้อค่ะ ค่ะ กำลังออกงามงามมานี่ค่ะ ดอก อ๋ออยู่ในอุ้มใหม่เนาะ ดอกงามงามค่ะ เป็นกำลังใจสาวอยู่น้ำเด้อค่ะวันนี้เก็บเห็ด ตัวจุ่มๆเลยค่ะ พี่น้อง แต่ดอกงามๆเลยค่ะมื้อนี้ ดอกงามเนาะ อยู่ในอุ้มนี่แหละค่ะ อืมดูขาดูค่ะอวบ ดอกงามเนาะกำลังโอ้โอ้ เสียดายดอกหน่อยเนาะค่ะ อืม ตุมุติมิเลยค่ะ อืม ดอกกำลังพอกินเลยค่ะ ไปรุ่นน้ำกันเนาะค่ะ อืม ดอกงามๆเลยค่ะ อืมพี่น้อง ยอดสุดยอดวันนี้ โอ้ งามจริงๆค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดข้าวสาวอยู่เด้อวันนี้ออกไรค่ะ พี่น้องโอ้โหพี่น้อง ยอดสุดยอดค่ะ โอ้ สาวอยู่เห็นเห็ดสันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อืม มึงขาด้วยค่ะโอ้ อ่อนเฮ็ดวันนี้ค่ะมีแต่ดอกงามๆด้วยค่ะ อืม โอ้ กำลังพอกินเลยค่ะออกวันนี้ค่ะ โอ้ ยอดค่ะสุดยอดพี่น้องเห็นน้ำผึ้งของแสบเด้อค่ะ อืม พี่น้องตั้งกล้องให้ค่ะ อืม โอ้หัวหักหัวหัก อืม งามงามค่ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ โอ้ยวันนี้หาเห็ดม่วนเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่กะ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเห็ดก็ยังบ่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องก็ กำลังออกวันแรกเด้อค่ะวันนี้ค่ะ สาวอยู่ก็เก็บม่วนเด้อค่ะมื้อนี้ เมื่อยค่ะ ค่ะ สาวอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานโคราชหากินนำเด้อค่ะฝากช่องไม้ช่องน้อยๆค่ะสาวยุค่ะ พี่น้องนี่ค่ะผลงานที่สาวยุหามื้อนี้เด้อค่ะให้เบิ่งค่ะ ดอกบ่ใหญ่ค่ะเพิ่งออกมื้อนี้ค่ะจะได้ก็ฝากในเด้อค่ะฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะ สาวยุก็ลากันไปเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ